ข้อสองจุดสองหนึ่งครับ ลองนึกภาพว่าถ้าเราต่อเส้นเส้นนี้นะครับ ถ้าเราต่อเส้นเนาะ มุมร้อยสิบห้ากับมุมตรงนี้ความสัมพันธ์ของมันก็คือ มุมแย้งภายนอก ดูออกไหม เออ มุมแย้งภายนอกนะ เออ ถ้าเราต่อเส้นมาเราก็จะเห็นได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นมุมนี้นะครับ กับมุมนี้นะครับ จะเป็นมุมแย้งภายนอก step หนึ่ง มุมแย้งภายนอก นี่มันโตเท่ากัน งั้นตรงนี้ก็ต้องเป็นร้อยสิบห้าไปด้วย แล้วพอ step สองครับ step สอง ก็มาไล่สมการของรูปนี้เลยนะครับ มุมภายในรูปสามเหลี่ยมต้องรวมได้ร้อยแปดสิบ ก็เป็น x บวกร้อยสิบห้า บวกกับสามสองต้องได้ร้อยแปดสิบ เห็นนะ ก็เป็น x บวกกับร้อยสี่สิบเจ็ดต้องเท่ากับร้อยแปดสิบ นะครับ ดังนั้น x ก็เลยเป็นร้อยแปดสิบลบด้วยร้อยสี่สิบเจ็ด ก็จะได้ x เท่ากับสามสาม งงอะไรไหมครับ เออ